ไหม ตะกี้น้องแก้มร้องเพลงพอไหมครับ พี่มีข้อเสนออย่างหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เขายังไม่ขึ้นมาเรากัดได้ก่อนนะครับ
อะไรคะ
อ้าว
ไม่ทันจริงๆค่ะพี่รุธ
คือมีข้อเสนอให้น้องแก้มอย่างหนึ่งนะครับว่า
ว่า
วันหลังน้องก็ไม่ต้องจ้างวงดนตรีหรอกครับน้องก็ร้องสดไปเลยนะเพราะกว่า จริงๆแล้วตะกี้ร้องไปกี่เพลงที่ร้องสดอ่ะ
สามเพลง กี่เพลงสี่เพลงสามสี่ถูกต้อง
4-5 เพลงนู่นล่ะนะครับวันหลังไม่ต้องจ้างวงก็ได้
ค่ะ บ้าอุ้ย
นะครับ
วงบอกจ้างจ้า
วงบอกต้องจ้างนะครับต้องจ้าง นะครับก็วันนี้นะครับพวกเรานะครับก็เป็นตัวแทนของ The Star นะครับที่มา
ค่ะ
สร้างความสุขให้กับน้องๆนะครับพี่ๆนะครับชาวสงขลากันนะครับ
ค่ะแถวสงขลานะคะวันนี้
สงขลากันนะครับ
เที่ยงคืนครึ่งแล้ว
ถูกไหมล่ะ
แล้วไงคะยังไหวกันหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ ให้น้องแก้มพูดให้พี่พูดตามได้ไหม
ได้ค่ะพี่บอกว่า
สักคำหนึ่ง
พี่
พี่
ไม่ตายขอคิดไม่ออกนะ
ยากกว่าร้องเพลงอีกอะจริงๆนะคือเราไม่ชิน
โอ้ สู้ยัง
ครับหลับแล้วครับ
พี่กำลังจะสอนว่า
ครับ
คนตาย
คนตาย เฮ้ย ใครตายเนี่ยอ๋อคนใต้โอเค
แค่คำเดียวนะคะ คนตาย
คนตาย
อะ สำเนียงดีมากจริง
คนตาย
ๆซวย
น้องครับไม่ดีเลยครับเราพยายามฟังเป็นคนใต้นิดนึงนะครับอะไรนะ
ซวยซวย
ซวย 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 ซวยซวยไม่ใช่ซวยนะโอเคซวย
ล่อ
ล่อ ล่อล่อเหรอ
เหมือนผีซ่องคนเลย
อันนี้พูดไม่ออกครับอายเขา
พี่คะ พี่คิดว่าน้องไม่อายเลยจริงๆ
แต่คือพอเอามารวมๆกันแล้วเอาไปใช้เป็นภาษาอีสานกลายเป็นคำด่าคนได้แทนเลยนะ นะครับก็ต้องบอกว่าภาษาใต้เพราะนะครับเพราะแล้วก็ต้องบอกว่าน้องเวลาน้องแก้มพูดภาษาใต้แล้วมีเสน่ห์มาก
ค่ะ จริงๆอย่าพูดอย่างนั้น
จริงๆหลงรัก
แหมพี่รุธ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะบอกว่าแก้มคือที่หนึ่งในใจ
ปิ๊ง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  เราก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
ช่วยพูดอะไรที่เป็นความจริงหน่อยนะคะพี่รุธ
นะล้อเล่น นะครับนะก็
ให้มันเป็นความจริงหน่อย ถึงเวลาของการร้องเพลงแล้ว
มีความจริงอยู่ดูสายตาของเราเห็นไหมสายตาเราจริงใจไหม เห็นป่ะเห็นป่ะ
ข้างหน้าบอกเจ้าชู้จ้า
ใครพูด
ลดมาก
โกรธ เราโกรธเธอแล้วจับมือหน่อย
โอ้ยตายตาย เราโกรธเธอแล้วแต่ใจดีใจ
นะครับก็วันนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าพวกเราเตรียมเพลงมาเกือบ45เพลงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ฝนตกก่อนนะครับเราก็เลยต้องตัดออกเหลือแค่
ไม่งั้นเราจะร้องเยอะกว่านี้
13เพลง ใช่ใช่
รู้ว่าทุกคนรอนานมาก
ถูก
กว่าจะได้เจอเรานะคะ
ใช่แล้ว คือตะกี้นี้ต้องบอกว่าน้องแก้มเขาแบบว่ามีความสุขกับการพูดมากเพราะว่าแต่ก่อนน้องแก้มจะพูดน้อยมากสังเกตไหมมีใครเคยดูน้องแก้มตอนเดอะสตาร์ไหมครับ
มาก
หนูก็แบบว่าจุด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 อะไรไม่รู้นะครับประมาณหนึ่ง
พี่รุธบอกแล้วไงคนเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมคะ
ถูกครับสวยขึ้นไหม ภาษาใต้ว่าไง ซวยเหรอ
สวยสวย
โอเค นะครับ อ่ะเรามีเพลง
พี่รุจล่ะคะพี่รุจหล่อเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ ค่ะ
หล่อกว่าเดิมด้วย
หล่อกว่าเดิมด้วยโอ๊ยตายตายตาย
ขอบคุณมากครับ
เอาละค่ะเราเลิกอวยกันเองได้แล้ว
คือผมว่าเราน่าจะ มาภาคใต้บ่อยๆเพราะว่าคนใต้พูดอะไรจริงใจมาก
ถูก มาก
ถูกต้อง
คนใต้พูดจริง
จริงใจนะครับ เรามีเพลงมาฝาก
เพลงนี้
คือไอ้มือกีตาร์มันเล่นจนมันเบื่อแล้ว <laughs> มันเล่น
ถูก